ไมโครจิกสีเขียวนะครับ จ๊ะเอ๋
เดี๋ยวทำให้ดูเป็นตัวอย่างหน่อย
นี่ไงตัวอย่างอยู่เนี่ยเนี่ย เอ้า
อะไรเว้ย
<laughs> อะไร ก็ตัวอย่างอยู่ตรงนี้จะไปดูให้ดูที่ไหน เออ
ยาลุงนายก็ยังไม่ได้ ผมได้แล้วเมื่อกี้ เมื่อกี้ผมได้ไปแล้วครับผมได้ปลาลิ้นหมากครับ นู่นเหรอ
ฮะนี่ตรงกลาง ตีไปตรงนั้นแหละตรงใต้พุ่มฉำฉาไหลมา กัดที่ร่องเดิมมันร่องไอ้ต้านั่นแหละ
ต้ามันหลอน
<laughs> เมื่อวานมันหลอน น่าจะเกี่ยว <laughs> เกิน ผมไม่ไปนู่นเลยว่ะ ใจเย็น ผมว่าแม่งเกี่ยวท้องแน่เลยว่ะ หนักชิบหาย อะไร
แค่ปลาลึงเหรอ
ฮะ
แค่ปลาลึงเหรอ
มาลึง
ทำไมมันดีดน้ำอย่างนั้น
เอ๊ะ จะให้เป็นปลาอะไร ฮะขาด
ตีขาดอีกนะโดนปลาดิ้นปุ๊บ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 
เนี่ยโอ้โห อุ้ย
ทำไมอย่างนั้นนะ โอ้เหลืองอ้อยเลย หนึ่งจุด หนึ่งจุดห้า
หนึ่งห้า
ไม่เกินหนึ่งจุดเจ็ด
เออเอา gripper โอ้โหติดคีบ
นัวติดใจ นี่ไงเมื่อกี้สับไม่ทะลุไง มันโดนไอ้ ไอ้ก้าง
นี่ฮะติด <laughs> ติดคีบนะฮะโอ้โห ไม่ <laughs> มันปล่อยน้ำใส่ยา <laughs> อ่ะ พี่โอมกดไปสามแล้ว ยา ยายาบอกว่ามีพวดแล้วเหรอ
วันนี้โอมน้ำอ่ะ
เออ
ได้กี่ตัวละ
ตัว
หน้าไหนพี่
หน้านี้แหละล่องต้า หืม
คนคิดเลยขี่รถตามฝนจากบ้านตกปลา บ้านผมตกโคตรหนักเลย
เหรอ ก็มันมาจากนู่นน่ะฝนน่ะ หืม เหมือนอะไรตึ๊กตึ๊ก อะไรไง
โอ้ยขอโชว์แล้ว
เหมือนอะไรตึ๊กตึ๊กแท้ๆ
เห็นไหมมาถึงปุ๊บก็ให้เกี่ยวปลาเลยดูดิ
<laughs> เฮ้ยมันจะได้แบบมีมีมีเคสไงเออ
อ๋อล้างมือก่อน
เนี่ยเราต้อนรับน้องใหม่อ่ะ
เฮ้ย
<laughs> ก็ก็มันรู้สึกตึ๊กตึ๊กจริงๆ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ล้างมือก่อน
<laughs> อืมขึ้นน้ำอ้าวเฮ้ย สงสัยจะไม่ละ
สวายหนูอ่ะพี่ ไม่ยอมให้เราล้างมือเลย
อืม โอ้โหดิ้นกระจาย
สวายหนู
อืม
ตัวโตนี่วันนี้
โตอยู่
พอดีเหมือนท่านพอเมื่อวานเลย
โอ้ยตัวสวย สวายหนู
ทุกวันนี้ผมได้ไปตัวหนึ่งยังไม่รู้ใครทอดกินไปตอนไหน
อร่อยนะทอดทอดทอดอร่อย
ไม่
<laughs> ได้โยได้โย เหมือนจะเข้าปากมาง่ายอยู่ อะไร <laughs> โอ้โหปลาไม่ได้ก็โทษข้าวทงข้าวเที่ยง <laughs> เกิน ยังยัง ผมลงแค่สิบห้าวิถึงยี่สิบวิครับถ้าเกิดเร็วนะ ไม่ไม่ไม่ใครดูยอดวิวมันไม่ขึ้นอยู่ดี คนดูดูรู้เรื่องแต่มันก็มีคนดูไม่กี่คน ลงแค่ช็อตแบบลุ้นๆอ่ะ
แบบนี้นะแบบนี้ผมกดดูแล้วก็ไป
<laughs> เฮ้ยใครมาอีกคนวะ แก๊ปไปแก๊ป อู้ โอ้กลางตัว นี่นี่นี่ปลากินตรงนี้ครับ
มาเอาปลาตรงนี้
<laughs> โอ้โห โคตรใจร้ายอ่ะ
โลห้า
ประมาณนั้นแหละครับพี่ นี่ฮะ เกี่ยวหลังโคตรหนัก